ทู เค Trading สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ PA หรือ Price Action นะครับที่เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้คัด Price Action ที่สามารถทำกำไรได้จริง แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับ แทบจะในทุกกราฟเลยก็ว่าได้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ Time Frame เอ็ม ห้า ขึ้นไปเลยนะครับ เรามารู้จักกันก่อนว่าคำว่า Price Action เนี่ยคืออะไรนะครับ Price Action หรือการวิเคราะห์พฤติกรรมราคาที่เป็นวิธีการศึกษาการเคลื่อนไหวของราคาบนกราฟโดยตรงนะครับ นั่นก็คือการที่เราจะไม่ได้พึ่งตัวชี้วัดทางเทคนิคอย่าง Indicator หรือกลยุทธ์การเทรดที่ซับซ้อน การวิเคราะห์กราฟด้วย Price Action นั่นก็เพื่อที่เราจะสามารถอ่านและทำความเข้าใจตลาด เพื่อที่เราจะวิเคราะห์กราฟแล้วก็อ่านทำความเข้าใจว่ากราฟบอกอะไรเราในปัจจุบันทำไมเราต้องเข้าใจ Price Action หนึ่งก็คือความเรียบง่ายนะครับ Price Action เนี่ยเราสามารถอ่านตามแท่งเทียนณปัจจุบันที่แสดงให้เราเห็นได้เลยตามราคาที่เคลื่อนไหวอยู่ และเมื่อราคาเคลื่อนไหวกราฟแท่งเทียนปิดจบที่ราคาในรูปแบบไหน ตรงกับเงื่อนไขของ Price Action อะไรนะครับเราก็สามารถ take action ไปได้ในทันที อย่างที่ สอง ก็คือเข้าใจง่ายนะครับเราสามารถทำความเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งและรวดเร็วด้วยความเรียบง่าย จากการอ่าน Price Action นะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับตัวหรือ Price Action ที่เกิดตามแนวโน้มของราคานะครับอย่างที่ สาม ก็คือความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับสามารถใช้ในคู่เงินก็ได้เทรดทองคำก็ได้น้ำมันหรือสินค้าต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับและที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือสามารถเทรดได้ในทุกกรอบราคา เพราะว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยเกิดได้ในทุกกรอบราคาอยู่แล้วนะครับกรอบราคาคืออะไรกรอบราคาก็คือ time frame นั่นเองนะครับแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ time frame เอ็ม ห้า ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็จะเสียเปรียบเรื่อง spread หลาย ๆ ท่านนะครับที่เคยศึกษาเรื่อง price action มาก็จะรู้ว่า price action เนี่ยมีหลายรูปแบบมาก ๆ นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมนำ price action ที่เป็นรูปแบบที่เกิดบ่อยที่สุดและสามารถใช้งานได้จริงนะครับสังเกตได้ง่ายมาฝากเพื่อนๆ พี่ ๆ กันนะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง ทู เค Trading ไว้ด้วยนะครับเรามาเริ่มจากรูปแบบ price action ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ ๆ กันในวันนี้นะครับนั่นก็คือรูปแบบ hammer นั่นเองนะครับ hammer เนี่ยใช้ตัว confirm เพียงแค่แท่งเดียวนะครับลักษณะแท่งของเขาก็คือเป็นลักษณะที่มีแท่งเทียนที่ลักษณะคล้ายกับค้อนนั่นเองนะครับอย่าง bullish hammer นะครับก็คือมีเนื้อของแท่งเทียนอยู่ด้านบน แล้วก็มีไส้อยู่ด้านล่างนะครับจะมีไส้อยู่ด้านบนเล็กน้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราต้องมีความยืดหยุ่นนะครับอาจจะไม่เป๊ะตามทฤษฎีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ bearish hammer นะครับเช่นเดียวกันนะครับมีเนื้อของแท่งเทียนที่อยู่ด้านล่างนะครับและมีการทิ้งไส้ไปด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้ก็จะเรียกว่า bearish hammer นั่นเองนะครับผมได้นำตัวอย่างจากกราฟจริงมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเห็นว่ารูปแบบของแท่งเทียนนะครับในรูปแบบของ bearish hammer ก็จะเป็นลักษณะในวงกลมนี้นะครับเมื่อเกิด bearish hammer นะครับกราฟก็มีการไหลลงมาตามแรงของ price action นั่นเองหลังจากนั้นก็มีการ confirm นะครับเมื่อกราฟไหลลงมาสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็มีการสร้าง bearish hammer อีกครั้งนะครับแล้วกราฟก็ไหลลงไปนะครับหลังจากนั้นก็เกิดการสร้าง bullish hammer นะครับขึ้นมานะครับก็จะมีลักษณะที่มีแท่งเขียวนะครับทิ้งหางไว้ด้านล่างแล้วก็กลับตัวขึ้นไปนั่นเองด้วยการสังเกตแบบนี้นะครับเราก็สามารถใช้ไป take action buy หรือ take action sell ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับ indicator ที่บอกสภาวะเทรนก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลเลยนะครับส่วน price action ในรูปแบบที่สองนะครับนั่นก็คือ engulfing engulfing ก็จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนะครับนั่นก็คือ bullish และ bearish engulfing นะครับมาดูกันที่ bullish engulfing นะครับกราฟเนี่ยปิดลงมาเป็นแท่งแดงนะครับแต่ มีการดันราคากลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียวนะครับที่ใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้านะครับนั่นแสดงว่าจากที่เคยเป็น volume ฝั่ง sell volume ฝั่ง buy ก็ชนะอย่างขาดลอย ก็ส่งผลให้มีแรง buy ดันราคากลับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ bearish engulfing ก็เช่นเดียวกันนะครับแท่งก่อนหน้าเนี่ยมีการปิดเป็นแท่งเขียวนะครับแต่แท่งถัดไปมีการปิดเป็นแท่งแดงที่ใหญ่กว่าแท่งเขียว ตรงจุดนี้จะเห็นว่า volume ฝั่ง sell ชนะ volume ฝั่ง buy ได้ ส่งผลให้กราฟเนี่ยดันราคาพุ่งตัวลงไป เราก็สามารถใช้เงื่อนไขของ engulfing มา take action ไม่ว่าจะเป็น buy หรือเป็น sell ก็ได้ มาดูตัวอย่างจากกราฟจริง โดยใช้กราฟเดิมที่ดูจาก hammer เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีการเกิด bearish engulfing แล้วกราฟก็ร่วงลงมา หลังจากนั้นก็จะเห็นเงื่อนไขของ hammer ตามมาทีหลังนะครับ ต่อมาก็จะมี bearish engulfing นะครับ ต่อมาอีกก็จะมี bearish engulfing นะครับ กราฟก็ทุบตัวลงมาเช่นเดียวกัน ในวงกลมใหญ่นี้จะเห็นว่ามี bullish engulfing นะครับ แต่ถ้าเราเห็น bearish engulfing สอง อันก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะ take action buy ในการเก็บระยะตาม ที พี แต่เราสามารถเก็บกำไรได้แบบในระยะสั้นๆ ซึ่งอาจจะไม่ถึงระยะ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ซึ่งเมื่อเขาเกิด bearish engulfing สอง ครั้งนะครับ ก็ confirm ได้ว่า volume ส่วนใหญ่เป็นขาลง bearish engulfing ครั้งที่สามนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรงเลย หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามีการสร้าง hammer ถัดมาก็จะมีการสร้าง bullish engulfing นั่นก็คือแท่งเขียวชนะแท่งแดงนะครับ แล้วกราฟก็ดันราคาขึ้นไป ในวงกลมสีเหลืองนะครับ มีการสร้าง bullish engulfing นะครับ แต่กราฟเนี่ยกลับมาทำลายด้วยแท่งแดงนะครับ ด้วยการสร้าง bearish engulfing ที่เป็นแท่งแดง volume แท่งใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็น volume แท่งใหญ่จนเกินไปนะครับ ให้พิจารณาดูดีๆนะครับว่าเราควรตัดสินใจ follow ตาม price action นั้นหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเราเทรดด้วยการมี เอส แอล อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร แต่ในวงกลมสีเหลืองนี้ก็จะมีลักษณะของ hammer ให้เราสังเกตได้นะครับ เราก็สามารถใช้เป็นจุด take action buy ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่นะครับที่ยังไม่ชำนาญการในการอ่าน price action ใน อี พี ถัดไปเราจะมีเครื่องมือมาช่วยนะครับในการอ่าน price action โดยเป็นเครื่องมือที่แจกฟรีใน Trading View พร้อมกับนำมาปรับใช้กับระบบเทรดของเรานะครับ สามารถติดตามได้ใน อี พี ถัดไปได้เลยนะครับ
เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง ทู เค Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ